คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าพฤติกรรมที่ดูเหมือนจะง่ายๆ อย่างการดื่มน้ำมะนาวหนึ่งแก้วในตอนเช้าสามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณได้อย่างไร ลองนึกภาพว่าคุณคือนิรันดร์พนักงานออฟฟิศวัย 32 ปีในกรุงเทพ ทุกเช้า นิรันดร์ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า ร่างกายหนักอึ้ง และกระเพาะอาหารมักรู้สึกไม่สบาย เขาได้ยินเพื่อนแนะนำว่าการดื่มน้ำมะนาวเจือจางตอนท้องว่างสามารถช่วยล้างพิษให้ร่างกายและทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า นิรันดร์ตื่นเต้นและลองทำทันที แต่หลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์ เขาเริ่มรู้สึกเสียวฟันและกระเพาะอาหารแสบร้อนมากขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แก้วน้ำมะนาวในตอนเช้าเป็นยาวิเศษอย่างที่หลายคนพูดถึง หรือมันกำลังทำร้ายร่างกายอย่างเงียบๆ
ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวันนี้ เราจะมาร่วมกันค้นหาความจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมการดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าขณะท้องว่าง มันมีประโยชน์อะไรบ้าง มีความเสี่ยงอะไรหรือไม่ และเราจะนำพฤติกรรมนี้มาใช้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพได้อย่างไร ไปค้นหาคำตอบด้วยกัน และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นบอกเราว่าคุณเคยลองดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าบ้างหรือยังนะ
น้ำมะนาวตอนเช้า มันคืออะไร และทำไมถึงได้รับความนิยม น้ำมะนาวตอนเช้าคืออะไร การดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าเป็นพฤติกรรมที่ได้รับความนิยม โดยเฉพาะในหมู่คนที่รักการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี เพียงแค่บีบมะนาวสดครึ่งลูกลงในแก้วน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้อง คนให้เข้ากัน แล้วดื่มทันทีหลังตื่นนอน ขณะที่ท้องยังว่าง ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่เบื้องหลังแก้วน้ำมะนาวนั้นมีวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจ มะนาวไม่เพียงแต่เป็นผลไม้ที่คุ้นเคยในครัวของคนไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งวิตามินซีที่อุดมสมบูรณ์ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ และสารประกอบที่ช่วยให้ร่างกายของคุณทำความสะอาดตัวเอง แต่ทำไมพฤติกรรมนี้ถึงได้รับความนิยมขนาดนี้ เป็นเพราะมันช่วยลดน้ำหนักอย่างที่หลายคนพูดถึงหรือ เป็นเพราะมันทำให้รู้สึกสดชื่นในการเริ่มต้นวันใหม่ มาหาคำตอบกันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
ทำไมควรดื่มน้ำมะนาวตอนเช้า ลองนึกภาพว่าร่างกายของคุณเหมือนรถยนต์ หลังจากคืนอันยาวนานเครื่องยนต์ของคุณต้องการการสตาร์ทอย่างถูกต้อง น้ำมะนาวตอนเช้าทำหน้าที่เหมือนเชื้อเพลิงที่ช่วยปลุกร่างกายของคุณ นี่คือประโยชน์หลักที่ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการได้ชี้ให้เห็น
เพิ่มวิตามินซีและภูมิคุ้มกัน มะนาว1ผลมีวิตามินซีประมาณ 45 มิลลิกรัม ซึ่งตอบสนองความต้องการในแต่ละวันของร่างกายได้เกือบครึ่งหนึ่งประมาณ 110 มิลลิกรัมสำหรับทั้งชายและหญิง วิตามินซีไม่เพียงช่วยป้องกันไข้หวัด แต่ยังปกป้องหลอดเลือดและเพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูของร่างกาย ช่วยปรับสมดุลค่า pH ของร่างกาย แม้ว่ามะนาวจะมีรสเปรี้ยว แต่เมื่อย่อยแล้วมันกลับมีคุณสมบัติเป็นด่าง ซึ่งหมายความว่าน้ำมะนาวช่วยลดระดับกรดในร่างกาย สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้อวัยวะต่างๆ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ต้านอนุมูลอิสระชะลอวัย มะนาวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์จากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของการแก่ก่อนวัยและโรคบางชนิด การดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำสามารถช่วยให้ผิวของคุณดูอ่อนเยาว์และร่างกายแข็งแรง ช่วยย่อยอาหาร น้ำมะนาวกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำดี ซึ่งช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ราบรื่นยิ่งขึ้น แก้วน้ำมะนาวอุ่นๆ สามารถช่วยให้คุณรู้สึกเบาสบาย โดยเฉพาะถ้าคุณมักรู้สึกท้องอืด แต่เดี๋ยวก่อน ทุกคนควรดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าหรือไม่ แล้วควรดื่มอย่างไรเพื่อให้ได้ผลดีที่สุด คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับพฤติกรรมนี้ แสดงความคิดเห็นแบ่งปันความคิดของคุณ เราอยากรู้จริงๆนะ
สิ่งที่ต้องรู้ก่อนดื่มน้ำมะนาวตอนท้องว่าง ข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นจากน้ำมะนาวตอนเช้า ไม่ใช่ทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แม้ว่าน้ำมะนาวจะมีประโยชน์มากมาย แต่หากใช้ไม่ถูกวิธี มันอาจก่อให้เกิดปัญหาได้ มาดูความเสี่ยงที่นิรันดร์ตัวละครของเราได้เผชิญกัน ผลกระทบต่อเคลือบฟัน กรดซิตริกในมะนาวอาจทำให้เคลือบฟันสึกกร่อนได้หากคุณดื่มน้ำมะนาวบ่อยเกินไป โดยเฉพาะตอนท้องว่าง เคลือบฟันที่อ่อนแอลงอาจทำให้ฟันของคุณไวต่อความรู้สึกมากขึ้น เสียวฟันเมื่อกินของร้อนหรือเย็น ระคายเคืองกระเพาะอาหาร สำหรับผู้ที่มีระบบย่อยอาหารที่บอบบาง เช่น มีอาการกรดไหลย้อนหรือแผลในกระเพาะอาหาร กรดในมะนาวอาจทำให้อาการแย่ลง การดื่มน้ำมะนาวตอนท้องว่างอาจทำให้รู้สึกแสบท้อง ร้อนใน หรือแม้แต่ปวดท้อง ไม่ใช่ ยาวิเศษลดน้ำหนัก หลายคนเข้าใจผิดว่าน้ำมะนาวช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ความจริงแล้ว จากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ น้ำมะนาวไม่มีผลโดยตรงต่อการลดน้ำหนัก มันเพียงช่วยย่อยอาหารและให้พลังงาน แต่ไม่สามารถทดแทนการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือการออกกำลังกาย
วิธีดื่มน้ำมะนาวอย่างปลอดภัย เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากน้ำมะนาวโดยไม่มีความเสี่ยง คุณต้องทำอย่างถูกวิธี นี่คือคำแนะนำทีละขั้นตอน เตรียมส่วนผสม เลือกมะนาวสด น้ำฉ่ำ ไม่ช้ำในประเทศไทย มะนาวเหลืองหรือมะนาวเขียวก็ดีทั้งคู่ ขอเพียงล้างเปลือกให้สะอาด ใช้น้ำอุ่นประมาณ 40-50 องศาเซลเซียส แทนน้ำเดือดหรือน้ำเย็นเพื่อปกป้องกระเพาะอาหารและเคลือบฟัน ผสมอย่างถูกต้อง บีบมะนาวครึ่งลูกลงในน้ำอุ่น 250 มิลลิลิตร ไม่ควรใช้มะนาวมากเกินไปเพราะจะเพิ่มความเป็นกรด หากต้องการเพิ่มรสชาติ คุณสามารถเติมน้ำผึ้งแท้1ช้อนชา แต่ไม่ควรเติมน้ำตาล เพราะอาจทำให้เสียประโยชน์ของน้ำมะนาว
ดื่มในเวลาที่เหมาะสม ดื่มทันทีหลังตื่นนอน แต่ถ้าคุณมีกระเพาะอาหารที่บอบบาง ควรรับประทานอะไรเล็กน้อยก่อน เช่น ขนมปัง1ชิ้น ใช้หลอดดูดเพื่อปกป้องเคลือบฟัน นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆ แต่ได้ผลดีมาก ความถี่ที่เหมาะสม ไม่ควรดื่มน้ำมะนาวทุกวัน โดยเฉพาะหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ดื่มเพียง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ไม่ดี ตรวจสอบผลลัพธ์ หลังจาก 1-2 สัปดาห์ ให้สังเกตว่าร่างกายของคุณมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ คุณรู้สึกมีพลังงานมากขึ้นหรือไม่ การย่อยอาหารดีขึ้นหรือไม่ หรือมีอาการเสียวฟัน ปวดท้องหรือไม่ หากมีปัญหา ให้ลดความถี่ลงหรือปรึกษาแพทย์ คุณพร้อมที่จะลองพฤติกรรมนี้แล้วหรือยัง ลองใช้เวลา 1 สัปดาห์ และแบ่งปันความรู้สึกของคุณในส่วนความคิดเห็นนะ
ตอนนี้เรามาดูกันถึงความลับทางวิทยาศาสตร์ของน้ำมะนาวตอนเช้า มะนาวไม่ใช่แค่ผลไม้สำหรับทำเครื่องดื่มแก้กระหาย แต่ยังเป็นโรงงานทางโภชนาการตามธรรมชาติ แต่เกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณดื่มน้ำมะนาวตอนท้องว่าง และจะเพิ่มประโยชน์ของมันให้สูงสุดได้อย่างไร มาสำรวจกัน
ผลกระทบต่อระบบย่อยอาหาร เมื่อคุณดื่มน้ำมะนาวอุ่นในตอนเช้า ร่างกายของคุณจะได้รับการกระตุ้นอย่างอ่อนโยน เพื่อเริ่มต้นระบบย่อยอาหาร กรดซิตริกในมะนาวกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำดี ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยย่อยสลายไขมัน และสนับสนุนการย่อยอาหาร สิ่งนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งหากคุณมักรู้สึกท้องอืด หรือย่อยอาหารไม่ดีหลังมื้ออาหาร นอกจากนี้ น้ำมะนาวยังช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ ช่วยให้คุณขับถ่ายสม่ำเสมอมากขึ้น ทำให้รู้สึกเบาสบายในการเริ่มต้นวันใหม่ แต่นี่คือคำถามสำหรับคุณ คุณมักรู้สึกท้องอืดหรือย่อยอาหารไม่ดีหรือไม่ ถ้าเคย คุณลองดื่มน้ำมะนาวอุ่นหรือยัง แบ่งปันประสบการณ์ของคุณในส่วนความคิดเห็น เราอยากรู้จริงๆนะ
บทบาทของวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ มะนาวคือซุปเปอร์ฮีโร่เมื่อพูดถึงวิตามินซี ด้วยวิตามินซี 45 มิลลิกรัมในมะนาว 100 กรัม น้ำมะนาวตอนเช้าสามารถให้วิตามินซีในปริมาณมากที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน วิตามินซีไม่เพียงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการผลิตคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยให้ผิวของคุณเรียบเนียนและยืดหยุ่น นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระในมะนาว เช่น ฟลาโวนอยด์ ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสียหายของอนุมูลอิสระ นี่หมายความว่าอย่างไร ผิวที่แข็งแรงขึ้น รอยเหี่ยวย่นน้อยลง และร่างกายได้รับการปกป้องจากโรคเรื้อรังได้ดีขึ้น
ลองนึกภาพว่าคุณกำลังดูแลร่างกายเหมือนดูแลสวน น้ำมะนาวคือ ปุ๋ย ตามธรรมชาติที่ช่วยให้ต้นไม้หรือเซลล์ของคุณเติบโตแข็งแรงขึ้น คุณอยากให้ผิวของคุณเรียบเนียนขึ้นด้วยพฤติกรรมง่ายๆ หรือไม่ ลองดูและบอกผลลัพธ์ให้เรารู้ด้วยนะ
ผลกระทบต่อค่า pH ของร่างกาย สิ่งที่น่าสนใจที่หลายคนไม่รู้ แม้ว่ามะนาวจะมีรสเปรี้ยว แต่เมื่อย่อยแล้วมันมีคุณสมบัติเป็นด่าง ซึ่งหมายความว่าน้ำมะนาวช่วยปรับสมดุลค่า pH ในร่างกาย ลดสภาวะกรดเกินที่เกิดจากอาหารที่มีเนื้อสัตว์น้ำตาล หรือความเครียดมากเกินไป ร่างกายที่มีค่า pH สมดุลจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแต่การเผาผลาญไปจนถึงการฟื้นฟูจากความเหนื่อยล้า อย่างไรก็ตาม อย่าเข้าใจผิดว่าแค่ดื่มน้ำมะนาวแล้วร่างกายจะเป็นด่างทันที มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี ร่วมกับการรับประทานอาหารและการออกกำลังกาย คุณรู้หรือไม่ว่าร่างกายของคุณมีค่า pH อยู่ในระดับใด ถ้าคุณอยากรู้ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมและแบ่งปันในส่วนความคิดเห็น เราจะดีใจมากที่ได้คุยกัน ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยเกี่ยวกับน้ำมะนาวตอนเช้า เรามักได้ยินคำพูดเกี่ยวกับน้ำมะนาว แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นความจริง มาทำลายความเข้าใจผิดที่พบบ่อยกัน เพื่อให้คุณไม่สับสนอีกต่อไป
ความเข้าใจผิดที่ 1 น้ำมะนาวช่วยลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว หลายคนเชื่อว่าการดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าจะช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ความจริงคืออะไร ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แสดงว่าน้ำมะนาวทำให้ลดน้ำหนักโดยตรง มันอาจช่วยย่อยอาหารและทำให้รู้สึกเบาสบายขึ้น แต่การลดน้ำหนักยังคงต้องใช้การรับประทานอาหารที่สมดุลและออกกำลังกายสม่ำเสมอ น้ำมะนาวเป็นเพียงผู้ช่วยไม่ใช่ยาวิเศษ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณเคยดื่มน้ำมะนาวโดยหวังว่าจะลดน้ำหนักหรือไม่ แบ่งปันเรื่องราวของคุณนะ
ความเข้าใจผิดที่สองดื่มน้ำมะนาวเยอะๆ ยิ่งดี พิดมหัน การดื่มน้ำมะนาวมากเกินไป โดยเฉพาะตอนท้องว่าง อาจเป็นอันตรายได้ กรดซิตริกในมะนาวอาจทำให้เคลือบฟันสึกกร่อนและระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะถ้าคุณมีประวัติเป็นแผลในกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้จำกัดไว้ที่ 2-3 แก้วต่อสัปดาห์หากคุณมีระบบย่อยอาหารที่บอบบาง และใช้หลอดดูดเพื่อปกป้องฟันเสมอ
ความเข้าใจผิดที่ 3 น้ำมะนาวทดแทนมื้อเช้าได้ แก้วน้ำมะนาวไม่สามารถทดแทนมื้อเช้าที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนได้ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นวันใหม่ ไม่ได้ให้พลังงานหรือสารอาหารที่จำเป็นเพียงพอ ควรผสมน้ำมะนาวกับมื้อเช้าที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ข้าวโอ๊ต1ชาม ไข่ต้ม1ฟอง หรือผลไม้สด คุณกำลังเข้าใจผิดในเรื่องใดในนี้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นและบอกเราว่าคุณคิดอย่างไรนะ
และนี่คือความจริงเกี่ยวกับน้ำมะนาวตอนเช้า มันไม่ใช่ยาวิเศษ แต่หากใช้อย่างถูกต้อง น้ำมะนาวสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ปรับปรุงการย่อยอาหารและรักษาผิวให้ดูอ่อนเยาว์ คำพูดสร้างแรงบันดาลใจ น้ำมะนาว1แก้วทุกเช้า ก้าวเล็กๆที่นำคุณไปสู่สุขภาพที่ยิ่งใหญ่ ทำให้พฤติกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ แต่อย่าลืมฟังร่างกายของคุณด้วยนะ
คุณพร้อมที่จะลองหรือยัง เริ่มต้นด้วยน้ำมะนาวอุ่นในเช้าวันพรุ่งนี้ และแบ่งปันความรู้สึกของคุณในส่วนความคิดเห็น อย่าลืมกดถูกใจ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อน และสมัครสมาชิกช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า